สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ หนึ่ง เดือนธันวาคมนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลย วี ที Market กับโปรโมชั่นใหม่ครับ Lots of Gold ใครสนใจนะครับ คลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Enso Capital Limited นะครับ ตอนนี้เรามีกลุ่ม ไลน์ ให้เข้าร่วมฟรีแบบว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ใครที่สนใจเดี๋ยวนักลงทุนก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปได้เลยนะ กลุ่มนี้มีการรายงานถึงบทวิเคราะห์แบบเชิงลึกเลยทีเดียว Forex for You กับโปรโมชั่นใหม่ครับ ชวนมากยิ่งได้มาก ชวนเพื่อนของนักลงทุนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ครับ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ โอ้โห เมื่อคืนที่ผ่านมานี่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอะไรที่หนักหน่วงมากๆเลยจริงๆสำหรับราคาทองคำนะฮะที่มีการโดน sell off อย่างหนักเลย โดยมีสาเหตุนะครับมาจากการคอมเมนต์ของประธานธนาคารกลางสหรัฐคุณเจอโรม พาวเวลที่ได้ออกมากล่าวต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงจุดยืนอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับจากก่อนหน้านี้ที่เคยมองว่าตัวของ inflation เนี่ยมันเป็นอะไรที่ transitory หมายความว่าเงินเฟ้ออาจจะอยู่กับเราแค่ชั่วคราวเท่านั้น แต่ว่าในคราวนี้เนี่ยเขาได้เปลี่ยนแล้วนะครับ ไม่ได้มองว่ามันเป็น transitory หรือว่าชั่วคราวแล้วนะ คือมองว่าเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะอยู่กับเราต่อไปอีกนะครับ แล้วเขาก็มีมุมมองเหมือนกันที่อยากจะเร่งกระบวนการการทำ taper ก็คืออยากจะลดขนาดการเข้าซื้อสินทรัพย์เพิ่มเติมนะครับในรายเดือนตามโครงการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือที่เรียกกันว่า คิว อี นั่นแหละ ก็เลยส่งผลนะครับทำให้ดัชนี Dollar Index เนี่ยมีการขยับปรับตัวแข็งค่าอย่างมากเลยนะครับ จากที่เขาอยู่นะฮะบริเวณ low แถวๆประมาณ เก้าสิบห้าจุดห้า เนี่ยดีตัวขึ้นไปนะครับทำ high ที่ประมาณ เก้าสิบหกจุดหก เลยทีเดียว แต่หลังจากนั้นไม่นานครับนักลงทุนครับ และเขาก็มีการปรับตัวอ่อนค่ากลับลงมาเนี่ยเกินครึ่งแท่งเลยทีเดียวนะครับ หลายๆคนก็สงสัยนะเอ๊ะคุณครับ แล้วสรุปแล้วข่าวดังกล่าวนี่ตกลงมันหนุนให้กับดอลลาร์หรือเปล่าเนี่ยทำไมมันปรับตัวกลับลงมาเนี่ยเกินครึ่งแท่งเลย ก็ต้องบอกครับถ้าอ้างอิงตามที่สำนักข่าว เอฟ เอ็กซ์ Street ได้มองเอาไว้นะครับ คือประเด็นแรกที่กระผมได้กล่าวไปนี้เนี่ยมันหนุนให้กับดอลลาร์ได้จริงๆ แต่ว่าตลาดเนี่ยยังคงมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของตัวโควิด สิบเก้า อยู่นะครับ อย่างที่เราเจอกันเนี่ยข่าวประมาณช่วงเที่ยงเที่ยงของเมื่อวานนี้พอมีประเด็นเรื่องวัคซีนโควิดของโมเดอร์นาเข้ามาปุ๊บเนี่ยสถานะตลาดคือพลิกเลย ดอลลาร์อ่อนค่ายูโรไปอยู่ที่หน้าของตาราง ทางด้านของสำนักข่าวก็เลยยังให้เป็นประเด็นนี้อยู่นะครับว่าตลาดอาจจะยังมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า อยู่บ้าง หรือไม่อาจจะมองไปในเรื่องของแรงเทขายทำกำไรตามหลักเทคนิคครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันสิ้นเดือนด้วยนะครับ วันนี้ก็ขึ้นสู่เดือนใหม่พอดีครับ ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับว่าหลัง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยตลาดจีนจะมีการขานรับอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ มีข่าวอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า สักครู่นะครับผม ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ นักลงทุนทุกสำนักเนี่ยเขียน ในลักษณะที่มันคล้ายๆกันนะครับว่าการคอมเมนต์ของคุณพาวเวลเนี่ยมีการเปลี่ยนจุดยืนอย่างชัดเจนและก็ทำให้นะครับตลาดมองว่าเดือนธันวาคมนี้เนี่ยมีแนวโน้มสูงมากๆเลยที่ธนาคารกลางสหรัฐอาจจะมีการปรับตัวเลขนะครับการลดการเข้าซื้อสินทรัพย์จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือนเนี่ยขึ้นไปเป็น สองหมื่น สามหมื่น ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือนก็เป็นได้เหมือนกันครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเช้าวันนี้นะครับสวัสดีครับ